ดีกว่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าคู่รักได้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
ใครคู่ไหนฮะคุณ
<laughs> คุณเจนนี่เรียนโทสุพรรณไงล่ะคะ
เจนี่
<laughs> คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะฮะไม่ใช่เรียนโทสุพรรณนะครับ
อุ้ยคุณ
ครับผมแซวเขาเล่นเฉยๆกับคุณไฮโซเกิ้งเฉลิมชัยหรือว่าพี่เกิ้งของเรา
เรียนโทสุพรรณ แล้วทำไมขึ้นรูปคู่กับท็อปณัฐเศรษฐ์คะคุณ
คือมันมี something ไงมีประเด็นไง
ไอ้ยะ
คือตอนนี้เอาต้องเริ่มจากพี่กึ้งก่อนดีกว่านะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีการไปสัมภาษณ์เจนนี่ว่าตกลงแล้วเลิกหรือไม่เลิกนะครับ
อืม
ล่าสุดเราก็ยังได้คำตอบที่เรียกว่าไม่แน่ใจยังไม่
อ่า
100% และก็ไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วเลิกหรือไม่เลิกกันนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับมีข่าวเมาส์เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะเผือกมากเพราะว่ามีภาพของสาวเจนนี่เนี่ยดันไปกอดกับไม่ต้องใช้คำว่าดันก็คือเขาคงรู้จักกันอยู่แล้วแหละเป็นภาพเจนนี่เนี่ยกอดกับคุณแม่ของหนุ่มท็อปณัฐเศรษฐ์นะครับ
อืม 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 อืมอืมอืม
แถมฝ่ายชายเนี่ยยังลงแคปชั่นว่าคุณแม่เป็นแฟนคลับของนางเอกสาวแล้วก็ love คนนี้มากๆ
อ
พืร้อมทั้งบอกว่ารู้สึกโชคดีที่ได้รู้จักกันนะครับงานนี้เนี่ยก็เลยโดนจับจ้องนะครับว่าเอ๊ะคู่นี้มี
ม อืม
something อะไรกันหรือเปล่า นะครับเพราะช่วงวันวาเลนไทน์ของปีนี้เนี่ยก็เพิ่งมีข่าวว่าฝ่ายชายเนี่ยส่งดอกไม้ช่อโตไปเซอร์ไพรส์ให้ถึงที่ซึ่งข่าวนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้
<laughs>
confirm 100% นะครับแต่มีข่าวเมาส์ออกมาเฉยๆจริงหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมงานนี้จะมี
เออเออเออ
something อะไรหรือเปล่าเราต้องติดตามกันต่อไป
อืม
แต่ดอกไม้ช่อเมื่อกี้นี่แหละที่คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะที่เป็นข่าวอยู่ คู่นี้ถ้าเป็นจริงขึ้นมาพี่เฟี๊ยตว่าได้ไหมฮะ
คือ <laughs> อันนี้ไม่รู้แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะ
<laughs> อ๋อเขารู้จักกันอยู่แล้ว
เขารู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเออ
แต่ว่าเขาก็ดูไลฟ์สไตล์น่าจะไปด้วยกันได้ไหมหมายถึงว่ากลุ่มเพื่อนอาจจะเป็นกลุ่มใกล้ๆกันอะไรแบบนี้
ก็เป็นไปได้เขาบอกเออแบบวนเวียนไปมาจนกระทั่งแบบเอออาจจะแบบรู้สึกดีกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าแต่ว่า
เนาะ ครับ อันนี้เราไม่ทราบนะฮะ
อย่างน้อยเขาก็หวังดีปรารถนาดีต่อกันนั่นแหละ
เจนนี่นี่เป็นเพื่อนผมตั้งแต่อยู่มหาลัยเลยนะ
อืม
คือผมมาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนแต่เขาเป็นเพื่อนกับผมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อยู่รุ่นเดียวกันอยู่รุ่นเดียวกันเฉยๆดีกว่า
<laughs> เจนนี่บอกว่าเจนนี่ไม่รู้จักโบ โบคือใคร อยู่รุ่นเดียวกันนะฮะ
น่ารักมากน่ารักน่ะอยู่มหาลัยแล้ว
เออนะฮะแต่ว่าเจนนี่ไม่เคยเลือกโบเลยค่ะ
ครับผม ครับผมเห็นมองผ่านไปผ่านมาตลอด